ด้านหน้านะคะ
ครับ
ก็ ตรงบริเวณนี้บริเวณนี้ซูมเข้ามาตรงนี้หน่อย
ได้หน่อยเดียวเอง
อันนี้คือทานยาไปเดือนหนึ่งเนาะผมเริ่มงอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันดีขึ้นเนาะมันเปลี่ยนแปลงขึ้นเนาะ
ดีขึ้นกว่าที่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 ผ่านมาที่ก่อนที่จะเข้ามาที่คลินิกนะครับ
อันนี้มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ทานยาต่อเนื่องพยายามคุมอาหารอยู่
ครับผมคุมครับผม
แต่เช้านี้หลังอาหารนี่สองร้อยไม่เป็นไร
ครับ
อันนี้คือเคยปลูกมาก่อนเนาะแต่ไม่รู้ปลูกเยอะหรือเปล่าแต่ว่าก็มีงอกๆอยู่บ้าง
แค่นั้นนะแค่แค่แค่แถบตัวเองเพราะว่าปลูกเสร็จแล้วคุมศีรษะเลยไม่ให้คนไข้ได้เห็นเลยกลับมาบ้านเป็นได้แค่นี้
ก็เดี๋ยวก่อนตัดผมหมอขอออกแบบคร่าวๆก่อนนะว่าเราจะตรงไหนกันบ้าง
ได้ครับ ครับ ครับ
ก็คืออันนี้แนวเดิมเนาะแนวเดิม
ขอให้คุมแผลเป็น
ก็คืออยากให้ติดแผลเป็นเนาะ
ครับ เอ๊ะข้างหน้าทำแหลมมานิดเลยมั้ย เป็นรูปหัวใจหน่อยหนึ่งเป็นใบโพธิ์นิดหนึ่ง
ให้ อ๋อ
คือไม่ใช่อันนี้คือแผลเป็นนี่เกิดจากเลื่อนศีรษะเลื่อนเลื่อนเลื่อนหนังศีรษะเกี่ยวกับเลื่อนหน้าผากเกี่ยวกับผมเนี่ยแหละฮะ
เรื่องนะคะ อ๋อผมล้านได้แหละใช่ไหม
เอามาเอามาจดกันทีนี้ได้เป็นเลยเกิดแผลเป็นแต่ตรงข้างๆนี่คือเป็นการ
อ๋อ
กระชับทอ
อ๋อ
จากใส่แฮร์วีคเขาก็จะดึงดึงรั้งผมตรงนี้หายไปทั้งสองข้าง
อ๋อ กระชากอืม
ส่วนส่วนที่อยู่ระหว่างส่วนปลายที่เขา
อ่า
กระชับทอเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะใช้กาวแปะทีนี้มันก็จะดึงรากผมมาด้วย
อ่าฮะ เพราะว่า
ครับ
area ที่เราจะปลูกกันเนี่ยใช้กาวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ donor area หมายถึงบริเวณที่เราจะเอาผมออกมาเนี่ยเคยมีประวัติคือมันไม่
ครับผม ครับ
virgin แล้วอ่ะมันเคยมีการ
ครับผม
ปลูกมาแล้วรอบหนึ่งอันนี้คือด้วยความที่ให้ยาไปทานหนึ่งเดือนนี่ตอบสนองอยู่ตรงนี้